ต่อกันที่คำถามข้อนี้ค่ะ อาจารย์อดัมคะคุณผู้ชมเพียรพยายามที่จะถามเรื่องนี้มามากๆ เพราะว่าสงสัยมากเลยค่ะว่าคำว่า such แปลว่าอะไรแล้วก็ใช้งานยังไงบ้าง เนื่องจากเห็นวิธีการใช้งานที่หลากหลายมากยังไงผิดยังไงถูก แล้วก็ใช้งานยังไงดีคะ
จริงๆ แล้วส่วนใหญ่ก็จะใช้ในการที่จะบอกว่าช่างจะเป็นอะไรสักอย่างนะครับ หรือว่าเป็นอะไรสักอย่างมากๆนะครับ
อืม
เช่น ถ้าจะบอกว่า ซูชิง is such a nice
โอ
person นะฮะ
้
พูดด้วยความจริงใจนะครับ
เกินคาดมากเลยนะคะดิฉันเลือกที่จะไม่ฟังความประชดประชันในน้ำเสียงของคุณ แต่เอาเป็นว่าโอเค
ซูชิง is such a nice person ช่างจะเป็นคนที่ใจดีจริงๆนะครับ such a ตามด้วย such a ตามด้วยคำนามนะครับ แล้วก็เห็นนะครับว่า such กับ a ก็จะเชื่อมเสียงกันเป็น such a such a หรือถ้าจะบอกว่าวันนี้ช่างจะเป็นวันที่สวยงาม It's such a beautiful day.
อื ม
It's such a beautiful day ก็ใช้งานเหมือนคำว่า
ค่ะ
so แต่ว่า so จะตามด้วยคุณศัพท์นะครับ เช่น
อืม
แทนที่จะบอกว่า Su Ching is such a nice person, I could say Su Ching is so nice
ค่ะ
หรือ Su Ching is so mean.
<laughs>
Su Ching is so
ค่อยเป็นอาจารย์อดัมหน่อยนะคะอย่างนี้
great. <laughs> Su Ching is such a great person อย่างนี้นะครับ
<laughs> ค่ะ
ถ้าจะเป็นนามก็จะเป็น
อา
such
ค่ะ
a หรือว่าถ้าเป็นคุณศัพท์ก็ so แล้วก็คุณศัพท์นะครับ
อืม ค่ะและที่บอกมานี่เป็นความหมายด้านดีทั้งนั้นเลยใช้ในด้านที่ไม่ดีด้วยได้ไหมคะอาจารย์อดัม
อันนี้จะเป็น ได้ครับก็ช่างจะเป็นวันที่ไม่ดี ช่างจะเป็นวันที่อากาศห่วยมากๆนะครับ จะบอกว่า
ค่ะ
oh, it is such a horrible day. It is such a sucky day อย่างนี้ได้นะครับ I had such a horrible day today at work.
ค่ะ
วันนี้ที่ทำงานก็เป็นวันที่ห่วยมากๆนะครับ
อืม อืมค่ะดูแล้วก็แบบว่าแย่จริงๆนะคะ
เพราะว่าต้องมาเจอ such a mean person
โอ๊ยคุณผู้ชมคะดิฉันจะไม่มาแล้วนะคะคุณผู้ชมแอบดีใจ <laughs> อันนั้นเป็นวิธีการใช้งานแบบหนึ่งแล้วที่อาจารย์บอกว่ายังมีอีกแบบหนึ่งใช่ไหมคะ
ก็แน่นอนนะครับน่าจะเคยได้ยิน such as นะครับ ก็คืออย่างเช่นนะครับ ถ้าอดัมบอกว่า I like many types of food. I like many types of food ชอบอาหารหลายแบบนะครับเช่น
ค่ะ
such as Thai food, Japanese food and Chinese food ก็คือตัวอย่างเช่นนะครับ
อืม
หรือบางทีถ้าเราพูดอะไรมานะครับ แล้วอยากจะเอ่ยถึงสิ่งนั้นที่เราว่ามานะครับ สามารถใช้คำว่า such ได้ สมมติซูชิง
อา
กล่าวหาอดัมว่าอดัมทำอะไรที่ใจร้ายมากๆ
อีกแล้ว
Hey Adam, you shouldn't talk to someone so rudely. ไม่ควรจะพูดหยาบคายกับคนแบบนั้นอดัมบอกว่า I would never do such a thing. ไม่มีทางที่อดัมจะทำแบบนั้นนะครับ
อืม
ซึ่ง such a thing ก็คือสิ่งแบบนั้นนั่นเองนั่นเองนะครับ
ค่ะ คือเหมือนเป็นสรรพนามที่ใช้พูดถึงสิ่งที่เราพูดไว้แล้วก่อนหน้านี้นะคะคือต้องมีการพูดถึงก่อนหน้าก่อนถึงจะใช้คำว่า
ได้ครับ
such ในรูปแบบแบบนี้ได้
ใช่ เหมือนอดัมบอกว่า
ค่ะ
I would never do such a thing ก็คือพูดถึงสิ่งที่ซูชิงว่ามานะครับ
อืม
ก็คือ I would never do that.
ค่ะ
I would never do such a thing ไม่มีทางทำแบบนั้น
เหรอคะ
ใช่
นี่ถือเป็นว่าเป็นตัวอย่างแล้วกันนะคะอาจจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงก็ได้ค่ะคุณผู้ชมก็ได้หายสงสัยไปแล้วนะคะว่าคำว่า such จะสามารถใช้งานยังไงได้บ้างค่ะ
Bread อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าไม่ควบกล้ำนะครับ เราพูดว่า bed ก็คือเตียงนะครับ ดังนั้นสำคัญที่จะควบกล้ำ b r b r bread bread แล้วก็เตียงก็คือ bed นะครับ แต่ว่าถ้าเราพูดเป็นสระ a นะครับ ก็จะกลายเป็น bade นะครับ อันนั้นไม่มีความหมาย แต่ถ้าควบกล้ำเป็น braid ก็จะเป็นผมเปียนะครับ ผมเปียก็คือ braid นะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งสังเกตนะครับ สระ a ของภาษาอังกฤษมันจะมีหางเสียงก็